สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้ก็วันศุกร์สุดท้ายเนาะของสัปดาห์นะคะ เราก็จะทำงานกัน วันสุดท้ายค่ะเนาะก็จะได้พักผ่อนนะคนที่หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ที่นี่ก็ ทำงานนะคะเข้ากะเนาะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าของเดนมาร์กค่ะทุกคน ก็หมอบลงหนามากค่ะ นะ ถ้าหมอบลงหนาๆแบบนี้นี่ พี่ก็ต้องเปิดไฟ หมอบนะคะ แต่พี่นะไม่สนใจหรอกหมอบหนาไม่หมอบหนาขอให้หมอบลงพี่ก็เปิดไฟหมอบเลยค่ะ เอาป้องกันไว้เนาะ เพราะว่าบางทีเราขับไปเนี่ยไฟธรรมดาของเรานะเพราะว่าเดนมาร์กเขาก็ต้องเปิดไฟอยู่แล้วเนาะทุกคน ไฟธรรมดาอาจจะขัดข้องนะเราก็เปิดไฟช่วยนะ เปิดไฟหมอบช่วยให้คนเห็นรถของเรานะคะเพราะว่าขนาดเราเรายังไม่เห็นรถคันอื่นเลยนะถ้าไม่เปิดไฟหมอบนะคะทุกคน ก็นี่ค่ะพี่ก็เปิดป้องกันอย่างนี้เลย ป้องกันไว้เลยไหนๆเราก็ซื้อรถ มีไฟมีอะไรแล้วเราก็ต้องใช้ค่ะให้เป็นประโยชน์ <laughs> ถึงเวลาจะเปิดเนาะก็ต้องเปิดค่ะเปิดใช้ค่ะเดี๋ยวถ้าอยู่ๆฉุกเฉินขึ้นมาพอเวลาเราเปิดอ้าว หลอดไฟเสียอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะเราต้องเปิดเช็คตลอดค่ะนี่คือทางไปทำงาน ไอของพี่นะคะทุกคนก็จะมีต้นไม้สวยงามอยู่ข้างทางนะ ท่ามกลางสายหมอกนะคะ ก็จะสะพรั่งน่ากลัวแบบนี้นะถ้าเดินคนเดียวเนาะ <laughs> แต่ว่าที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเมื่อคืนเมื่อวานนี้คือมีแดดนะคะทุกคน ถ้าแดดจัดเมื่อวานนี้นี่ แดดแรงมากเมื่อวานนี้เนาะห้าองศานี่แล้วก็มีแดดออกมาแล้วตอนกลางคืนก็ลบสองลบสามนะคะ ก็ตอนเช้ามาก็จะเป็นหมอกอย่างนี้ค่ะทุกครั้งเลย นะคะ ถ้าเมื่อวานนี้แดดออกตอนเช้าวันรุ่งขึ้นก็จะหมอบลงอย่างนี้ทุกครั้งก็จะเป็นเหมือนไอเนาะไอความร้อนเนาะ แล้วก็บวกกับไอ ไอลบสองเนาะลบสองลบสามเมื่อตอนกลางคืนนะคะและตอนเช้าก็ยังลบอยู่นะตอนนี้ก็ลบสองอยู่นะคะ และหมอกก็ ลงอย่างหนาเลยค่ะ นี่ ก็ต้องขับรถด้วยระมัดความระมัดระวังนะคะ ทางนี้ก็เป็นทางที่พี่ขับประจำอยู่แล้วเนาะเพราะมันมีทางสายเดียวนี่แหละที่จะไปที่ทำงานของพี่นะ แต่ตอนนี้นี่รถไม่ค่อยมีเลยค่ะเพราะว่าวันนี้วันศุกร์คนที่ทำงานออฟฟิศนี่บางคนนี่เขาก็อยู่ทำงานในบ้านเลยนะคะถ้าอากาศแบบนี้เนาะ ก็จะไม่ออกมานะคะ จะไม่ขับรถไปทำงาน ก็อาศัยอยู่ใช้คอมพิวเตอร์อยู่ในบ้านเนาะ ส่วนคนที่ใช้แรงงานเหมือนเราก็ต้องมาทำงานค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้แรงงานทำงาน เราไม่ได้ไปนั่งอยู่ในออฟฟิศเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศเห็นไหมคะทุกคน ข้างทางแทบมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่ามันหนาวเนาะ แล้วก็หมอกลง แล้วก็ต้นหญ้านี่ก็กลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะน่ะ เพราะว่ามันลบสองเนาะ เมื่อวานนี้ก็ เอ้ย แดดออกทั้งวัน เป็นปกติเลยถ้าแดดออกแล้วก็จะมีหมอกลงในตอนเช้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่มืดตื้อๆเลยนะบ้านเขานะ ต้องขับช้าๆนะ ตรงนี้มันลงเนินนะ Wanapa ตรงนี้นี่มีรถไหลลงคลองนะคะ นี่ตรงนี้ เพราะว่าตรงสะพานนี้มันจะมีน้ำคลองนะคะทุกคน นี่ค่อยๆขับนะคะต้องดูดีๆนะก่อนจะเลี้ยว ตรงนี้ก็เป็นแยกที่อันตรายเหมือนกันค่ะ เพราะว่ารถจะชนกันบ่อยมากตรงนี้ เพราะว่าบางคนไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว และบางคนก็เปิดไฟเลี้ยวแล้วแต่ไม่เลี้ยว เขาก็นึกว่าเลี้ยว เขาก็เลยขับรถข้างทางมาก็ชนเลยค่ะ บ่อยมากเลยนี่บรรยากาศค่ะทุกคน ถ้าพูดถึงก็โอ้โห สวยงามมากเนาะ ทะเลหมอก ดูค่ะ ตรงนี้พี่เคยถ่ายมาแล้วนะคะ ที่บนยอดไม้นั่น ถ้าใครดูคลิปของพี่เนาะ ก็จะเห็นว่าพี่ได้ถ่ายหมอกลงตรงยอดไม้ตรงนี้สวยงามมาก นี่มืดตื้อๆเลยตรงนี้ โอ้โห สุดยอดเลยถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็วิ่งถ่ายกันเนาะ ชอบอากาศหนาวเนาะ เพราะบ้านเรามันร้อนเนาะ แต่ถ้ามาเจออากาศหนาวจำเจเหมือนเดนมาร์กนี่ก็ไม่ไหวนะคะ ต้องห่อตัวนะคะทุกคน โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย